ครับดูวิธีจัดปลานะครับกำลังจัดปลาใส่หม้ออยู่ครับผม
อย่าทำให้น้อง เสียใจ โทษหน้าตายามใด
ดูคน คนจัดปลากับหน้าตาล้อหล่อ
อ้ายเห็นน้องเป็นเมื่อยลอย คนสวยเลยลา
อารมณ์ดีด้วย
ถึกตาอายคนแอบมอง เห็นกันมาแต่เป็นเด็กน้อย
น่ากินไหมครับ
บ่เคยเงียบหงอยจังซี่
หันหน้ามาเบิ่งดีกว่า
เฮ้ย เฮ็ดหยังคนดี อ้ายนี้อยากรู้จักนำหรือคนที่มาประจำ
ปลากำลังจัดปลาออกไปขายครับผม
หายไปจนมิดจีลี
มาอุดหนุนได้นะครับ
ถูกคนใจลาย ถูกใจไผ
คนนี้โสดครับไม่มีเมียครับผม
เขาย่ำยี เงินน้อยกว่าคำหวังดี
ตอนนี้หาเมียให้เขาอยู่
จะหาวิธีบรรเทา นั่งก้มหน้าเศร้า ทางเคยเข้าเอาไม้เขี่ยดิน
เขามีอารมณ์ดีอีก
ชาวบ้านเว้าให้ได้ยิน
นี่เป็นปลาเก๋านะครับ